สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนเมษายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคม เป็นธาตุไฟนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยเขาได้สี่ถ้วย สี่ถ้วยเนี่ยคือการรอคอยอย่างเบื่อหน่ายรำคาญน่ะ รอสิ่งที่ดีจากการงานแล้วก็ความรักหรือสุภาพบุรุษ แล้วก็สิ่งที่มันจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ๆ หรือสิ่งที่มันจะเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่เขารอคอยนั่นแหละค่ะ ว่าเมื่อไหร่มันจะมาสักทีอย่างเงี้ย สมมติคุณรอคอยเงิน คุณก็รอคอยมันเถอะว่าเมื่อไหร่มันจะมา มันมานะคะ มันมาแล้ว คุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่มา แต่มันยังไม่ถึงก็รอนิดนึง ไม่ว่าคุณจะรอสุภาพบุรุษสุดเท่ของคุณนะคะ ก็จะมาเช่นกัน สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเขาได้ The Hangman นะคะ ตัว Hangman เนี่ยมันเป็นสภาวะหยุดนิ่งทำอะไรไม่ได้ต้องรอจังหวะ คิดอะไรไว้ก็ต้องรอก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจในตอนนี้ อันนี้มันเข้ามากระทบ คุณอาจจะต้องหยุดอยู่ยังทำอะไรไม่ได้อยู่แบบเซ็งๆเบื่อๆจะทำอะไรก็ต้องแขวนเอาไว้ก่อน ความคิดเนี่ยมาละไอเดียปิ้งมาละโอ้แต่ทำไม่ได้ในช่วงนี้มันติด The Hangman นี่ไงคะต้องรอจังหวะรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลียร์ก่อน เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลียร์คุณจะเห็นแสงสว่าง ยังไงคุณก็เห็นแสงสว่างอยู่แล้ว เพราะตัวนี้มันมาแค่มันเป็นผลกระทบเมื่อเราดูแล้วผลสรุปมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยก้าวต่อมันก็ไม่เสียหายนี่ใช่ไหมคะ เพราะเราหยุดในการดูในการแลในการป้องกันในการดูว่าอะไรมันจะไปทางไหนให้เรามีสติกับตัวเองอะนะคะ ตัวแฮงแมนตัวเนี้ยก็อยู่รอไปก่อน ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังอยู่ในใจเขาได้หนึ่งถ้วยนะ อยากมีความสุขความสมหวัง มีความรักใหม่ๆ อยากมีสิ่งที่มันดีๆ อยากจะมีแบบสุขกับเราสองคนเป็นความรัก ที่เขาต้องการจริงๆอ่ะที่เป็นรักแรกพบรักจริงๆรักของเขาอ่ะเขาอยากจะเป็นอย่างนั้นเขาอยากจะมีอย่างนั้นนะนะต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยเขาได้หนึ่งดาบมีแต่ปัญหาน่าเบื่อมันน่ารำคาญมันก็ผ่านอุปสรรคนั้นน่ะมาได้นะมันไม่ใช่มันผ่านมาไม่ได้ไอ้ปัญหานั้นน่ะแต่ว่ามันก็ทำให้เขาอิดหนาละอาใจแล้วก็เบื่อแล้วก็เซ็งอย่างเงี้ยค่ะเต็มไปหมดเลย แต่คุณก็ผ่านมันมาได้ด้วยความเบื่อหน่ายเซ็งอ่ะแต่ไม่อยากให้มันเกิดนะหรอกไอ้ปัญหาเนี่ยใครก็อยากจะมีแต่ความสุขใช่ไหมคะมันไม่ได้อยากจะมีปัญหาเนี่ยปัญหามาก็โอ้โหเอาอีกแล้วมันมีปัญหาอีกแล้วอะไรว่าไม่จบไม่สิ้นสักทีต่อไปนะคะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ยมันได้ The Emperor มันจะช้าอะไรขนาดนี้มันช้าเหมือนเต่าจริงๆเลยว่ารอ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 จะให้มันผ่านไปแต่ละทีแต่ละทีแต่ละทีเนี่ยโอ้ยมันนานจริงๆเลยคือข้างหน้าเนี่ยเขาเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่แต่จริงๆภายในใจเขาเนี่ยนะไม่อยากจะรอนะต้องให้มานั่งรอคานเป็นเต่าช้าขนาดนี้มันรำคาญอยากจะไปให้มันถึงถึงถึงแต่มันไม่ใช่ไงฮะเมื่ออดีตที่ผ่านมาแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นไงฮะ มันต้องคลานเป็นเต่าเลยอะเราทำอะไรเราตัดสินใจได้ปึ๊บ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 ได้จริงๆอะแต่พอมันถึงจุดหนึ่งไงฮะถึงวาระเนี่ยมันเร็วไม่ได้จริงๆด้วยอะไรต่างๆวาระและปัจจัยต่างๆนะคะมันเข้ามาบีบให้เราต้องช้าเราก็ต้องช้าโอ้โหมันจะไปเร็วได้ไงก็แต่ละทีก็โอ้โหโรคระบาดไปนู่นก็ไม่ได้ไปนี่ก็ไม่ได้แล้วคุณจะไปเร็วไหนอะมันเร็วไม่ได้ใช่ไหมเพราะนั้นมันก็ต้องไปตามสิ่งแวดล้อมที่มันกำหนดไม่ใช่เรากำหนดนะคะถ้าเรากำหนดโอ้โหเราจะทำอะไรก็ได้ไปนู่นล่ะจะทำอะไรก็ทำเลยแล้วมันทั่วโลกไงเราก็ต้องทำช้าๆอะไรที่มันทำได้มั่งเราก็หาทำไปในเรื่องของเราในอาณาจักรของเราอ่ะเราก็ต้องหาทำแต่มันช้าไงคะมันทำให้เขารำคาญทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกแบบยังรออีกแล้วเหรอออโรร่าเนี่ยคุณเนี่ยเข้าเลยนะคะช้าๆได้พาเล่มงามอีกแล้วเพราะว่าคุณรอแล้วผลสำเร็จมันสูงไงแล้วมันดีด้วยช้าจริงเลยแต่ว่ามันสำเร็จเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆเนี้ยนะคะคุณได้หกถ้วยก็หมายถึงรักเมื่ออดีตรักต่างวัยนานมาแล้วกับคนเก่าหรืออาจจะลมพัดหัวมันจะมีกลิ่นอายเก่าๆกลับมาหาเราในสิ่งของความสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรืองความเป็นธรรมชาติเก่าๆความเป็นสิ่งเก่าๆที่เราเคยระลึกถึงอะที่เรามีความรู้สึกระลึกทีไรมันก็มีความสุขทุกทีนะคะมันจะกลับมาในอีกไม่นานนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้มันได้หกถ้วยมันจะเป็นรักต่างวัยก็ได้หรือเมื่ออดีตก็ได้ไม่ใช่อดีตชาตินะอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กก็ได้มันจะกลับมาให้เราได้ทบทวนหรือคุณอาจจะได้แฟนที่เป็นเด็กก็ได้เพราะมันหลายคนนะคะว่าจะให้เยอะๆไว้มีช้อยให้คุณเยอะๆเนี่ยคุณก็จะได้อ๋อนี่มันฉันอ๋อนี่มันเราอ๋อนี่มันไม่ใช่เยอะแล้วยังไม่ใช่คุณเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ต่อไปนะคะ ปัญหาที่คุณอยากจะแก้ไขคุณได้ราชินีถ้วยนะคะอยากกลับไปแก้ไขกับผู้หญิงที่มีความสำเร็จและจิตใจดีงามเป็นแม่ศรีเรือนเป็นผู้หญิงที่ ที่เป็นคนดีอ่ะไม่ได้ต้องไปแก้ไขอะไรเขาอ่ะเพราะว่าเขาเองเขาก็คุ้นคิดของเขาไปเขาก็มีความสุขเขาเป็นคนสบายนะผู้หญิงคนนี้เบื้องหลังเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแต่เขารับผิดชอบแค่เบื้องหน้าเท่านั้นเบื้องหลังเนี่ยเขาอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือแต่ส่วนเบื้องหน้าเนี่ยเขากลุ้มใจเขาก็มองดูหาวิธีคนเราเนาะมันก็ต้องมีความกลุ้มใจแต่เป็นคนใจเย็นแล้วดูอะไรเนี่ยดูนานนานดูนานจนนึกว่าเธอหลับอ่ะแต่เปล่าไม่ได้หลับยังฝังอยู่ในใจอยู่โอ้ทำเหมือนว่าหลับไปแล้วอ่ะแต่ไม่ได้หลับกำลังดูอยู่อย่างเงี้ยพูดออกมาเอาเรื่องเก่านี่ว่าได้แนวทางแก้ไขมาด้วยนะคุณเมธค่ะได้เก้าถ้วยให้เขาอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ให้เขาได้กินได้เที่ยวโดยที่เขาไม่ลำบากคุณช่วยเหลือเขาโดยให้เขามีความสุขทุกๆประการที่เขาขาดไปคุยกับเขาค่ะถามเขาดูสารทุกข์สุขดิบเขาเขาขาดสิ่งใดเราก็ไปเติมไปเสริมให้เขานะคะเพราะเขาเป็นคนคิดแต่เขาไม่พูดไงเขาเป็นคนคิดมากอะคิดเยอะกว่าจะพูดได้กว่าจะตกผลึกออกมากว่าจะพูดได้เนี่ยเราลืมไปแล้วนะว่าเราอะกำลังคุยกันเรื่องนี้อยู่แล้วเรื่องใหม่แล้วอย่างเงี้ยเขายังเพิ่งเอาเรื่องเก่ามาเล่าให้เราฟังใหม่อย่างเงี้ยคุณต้องเข้าใจเขาหน่อยว่าเขาเป็นคนที่คิดละเอียดคิดช้าคิดแต่ละตัวคิดช้าจริงๆต่อไปนะคะเขาได้สี่ไม้เท้าสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจนะมันคือความสำเร็จทุกอย่างเลยความมั่นคงแล้วก็หลักฐานที่มั่นคง ก็เรียกว่าอยากลงหลักปักฐานแล้วละชายหนุ่มคนนี้คิดอยากแต่งงานหรือไม่ก็สาวคนนี้อยากแต่งงานก็รออยู่ว่าคนไหนเนี่ยมันจะมาสักทีแล้วมันใช่หรือไม่ใช่อยากจะใช้ชีวิตเป็นครอบครัวและตัวสุดท้ายมันเป็น The World นะคะคือฝันคุณนะมันจะเป็นจริงคุณจะได้ทั้งรางวัลเกียรติยศและเดินทางไปรอบโลกทั่วประเทศเลยแล้วก็มีแต่ความสมบูรณ์แล้วก็มีความสุขทุกๆประการอยู่ในตัวของชาวราศีเมษนี่เลยแต่นี่มันคือบทสรุปนะคะวันนี้คุณจะต้องผ่านเหตุการณ์ที่การรอคอยไปก่อนแล้วมันไปหวานปลายมือไงคะต้นมือมันอาจจะเหนื่อยเบื่อหน่ายเซ็งแล้วมันไม่รู้ทิศทางไงคะแต่พอเราไป ถึงบทสรุปแล้วนะคะเราจะรู้สึกว่ามันมีค่าขนาดนี้เลยเหรอการรอคอยของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนเลยคุณจดเอาไว้เลยนะคุณลองบันทึกเอาไว้เลยก็ได้ถ้าวันนี้คุณยังรอคอยอยู่คุณจดไว้เลยวันที่เท่านั้นเท่านี้เท่านี้คุณมีอะไรยังไงคุณจดเอาไว้แล้วเดี๋ยวพอวันสำเร็จนะคะคุณลองเอามาเปรียบความรู้สึกไอ้สี่ถ้วยกัน The World อะแล้วคุณจะขำโอ้โหทำไมวันนั้นเราคิดถึงอันนี้ว่าเว่นเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยแล้ววันนี้เรา happy อย่างนี้เลยเหรอโอ้โหเสียดายวันนั้นไม่น่าคิดอย่างนี้เลยชาวราศีเมษนะคะในปักของเดือนเมษายนเนี่ยคุณสำเร็จจริงๆแล้วเราก็ต้องฝากด้วยนะคะทุกๆท่านที่เป็นผู้ประกอบการทั้งหลายนะคะออร่าเนี่ยเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จะสามารถทำให้สินค้าของคุณเนี่ยได้มีคนมองเห็นเพิ่มมากขึ้นนะคะ Gmail ด้านล่างเลยนะคะติดต่อมาที่ Aura Tarot ได้เลยนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะ